รหัสดาว78รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงปี 2565 นะครับในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับการงานไม่สะดุดนะครับมุ่งหน้าสู่โชคใหญ่นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้เขาจะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะครับในการออกคำพยากรณ์ด้วยตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับ ครับก็สำหรับท่านที่ต้องการตรวจสอบดวงชะตานะครับติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเรื่องการงานไม่สะดุดจริงๆครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาอยู่ในภพกรรมะนะครับแล้วก็เดินหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่หลัง8พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยนะช่วงท้ายปีที่แล้วนะครับต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพฤหัสเนี่ยเดินหน้าไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จังหวะที่เดินหน้าเนี่ยในช่วงประมาณราวเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมีดาว อาทิตย์เนี่ยนะเข้ามาเสริมทัพด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการเข้ามาอยู่ในร่วมเรือนกันของดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ในภพกรรมะซึ่งเป็นภพการงานโดยตรงเนี่ยเป็นการส่งเสริมกันโดยตรงในเรื่องของการงานครับงานมีเงินมานะครับก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่ทีนี้เนี่ยดาวประจำตัวของท่านเนี่ยถามว่าอยู่ที่ไหนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ราศีมังกรนะครับไปร่วมเรือนอยู่กับดาวเสาร์นะครับผมก็แน่นอนครับการอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์ย่อมทำให้เกิดภาวะสุขเจ็ดนะครับเนื่องจากว่าเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับก็ยังเป็นภาวะที่ อึดอัดอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็แต่ก็ยังอยู่ในภพที่ดีดังนั้นนี่เรียกได้ว่าอาจจะติดขัดบ้างแต่ความสถานการณ์โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้แต่ทีนี้ในช่วงประมาณราวๆท้ายๆเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีจังหวะที่ดาว ของท่านเนี่ยเกิดการพักองศานะครับแล้วก็ถอยหลังกลับเข้าไปอยู่ในภพมรณะอีกดังนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆก็คงจะต้องดูต้องแลกันพอสมควรนะครับแต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆครับจังหวะนี้นะครับเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยมีการเดินที่เรียกได้ว่าค่อนข้างผิดปกตินะครับจะใช้เวลาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยเดินหน้าถอยหลังกันอยู่เนี่ยค่อนข้างนานนะครับค่อนข้างนานกว่าจะกลับไปพ้นออกจากราศีมังกรไปเนี่ยต้อง1เมษายนไปแล้วนะฮะดังนั้นนี่ถือว่าภาวะสุขเจ็ดที่ยาวนานยิ่งจริงๆนะตั้งแต่ นะฮะผมเห็นมาเลยทีเดียวนะครับก็ราวๆเกือบ4เดือนทีเดียวนะครับดังนั้นก็ต้องทำใจนิดหน่อยนะครับในช่วงท้ายเดือนเนี่ยนะท้ายเดือนของช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยเรียกได้ว่าดาวนี่เข้าไปออกันเต็มอยู่ในราศีมังกรเลยนะก็เรียกได้ว่าปรากฏการณ์หลายๆอย่างก็คงจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีทั้งดาวที่เป็นคู่ส่งเสริมแล้วก็เป็นคู่ศัตรูเข้ามาอยู่ด้วยกันมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องต่างๆก็คงจะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดการจานะครับการทำงานนะครับการอะไรต่างๆระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุการแตกการหักอะไรนะเพราะมันมีการที่ดาวอังคารเข้ามาอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์อยู่ด้วยนะครับในภพสุภะด้วยดังนั้นเนี่ยแล้วดาวของตัวท่านเองก็อยู่ในละแวกนั้นด้วยนะครับเรียกได้ว่า การจราจรติดขัดกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็ในช่วง วันที่ 30 มีนาคมเกือบสิ้นเดือนพอดีนะครับ จะมีเรื่องราวที่สำคัญเกิดขึ้นก็คือดาวพระราหูนะครับ ซึ่งเป็นดาวการงานของท่านจะยกย้ายเข้าไปนะฮะออกไปนะครับไปอยู่ราศีเมษนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่พอสมควรทีเดียว แล้วถึงช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ ดาวพฤหัสนะฮะก็จะเข้าสู่ภพลาภะคราวนี้แหละครับ โชคใหญ่จะมาแล้วนะโชคใหญ่จะมาแล้วจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยเรื่องดีๆ มีรออยู่ข้างหน้าจริง ๆ นะครับ ค่อยๆเดินไปนะครับจริงอยู่ครับอาจจะมีจังหวะติดขัดบ้าง แต่ยังไงผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยฮะผลที่ดีของดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ซึ่งได้แก่ดาวพฤหัสเนี่ยเมื่อมาถึงภพลาภะแล้วย่อมก่อให้เกิดผลดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ ครับก็ถึงเวลาที่จะออกคำทำนายด้วยไพ่ทาโร่นะครับไพ่แถวบนก็จะแสดงเห็นถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาส่วนไพ่แถวล่างก็แสดงถึงแนวโน้มหรือสถานการณ์ที่จะเป็นไป นะครับเรียกได้ว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็รู้สึกอึดอัดมากนะครับเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเกิดขึ้นมากมายการได้ไพ่แปดดาบเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการแสดงเห็นถึงข้อจำกัดความอึดอัดในการที่จะดำเนินงานใช้ชีวิตอะไรของท่านนะครับก็หลายๆครั้งนะครับท่านก็ปล่อยให้โอกาสบางอย่างมันผ่านไปนะครับผ่านไปเพราะว่าความที่เรียกได้ว่ามันคนเรานะครับบางทีมันไม่มีความกระตือรือร้นหรือความเกิดความท้อแท้ขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ เรื่องของ ช่วงจังหวะที่ดาวจรอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดีด้วยในช่วงท้ายๆปีที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าก็เหมือนกับถูกแขวนรอกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆเรื่องก็ยังดูไม่ชัดเจนดูอึมครึมดูลี้ลับดู ไม่มีความชัดแจ้งในสถานการณ์หรืออะไรต่างๆไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะยังไงตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสตั้งต้นทำอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งนะฮะในท้ายที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์อึมครึมสถานการณ์ที่มัน หน่วงหนักมาตลอดเวลาเนี่ยนะครับรวมไปถึงความไม่ชัดเจนในเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ท่านต้องตัดสินใจไปริเริ่มหรือไปทำอะไรใหม่ๆนะซึ่งแตกต่างออกไปจากที่เคยกระทำอยู่เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยได้ไพ่เด็กถือถ้วยมาในท้ายที่สุดนะฮะดังนั้นเนี่ยก็คงได้ทำอะไรตามที่ท่านปรารถนาทำอะไรตามที่ท่านต้องการนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์หรือแนวโน้มที่จะเป็นไปว่าดูแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เรียกได้ว่าท่านได้ไพ่2เหรียญนะครับก็ยังต้องเรียกได้ว่าควงอะไรหลายๆอย่างอยู่นะฮะหน้าที่ก็ยังเรียกได้ว่ามันไม่นิ่งนะฮะต้องทำอะไรที่ตัวเองต้องทำอยู่แล้วกับทำอะไรที่ตัวเองต้องทำใหม่เข้าไปด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเหนื่อยกันพอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับบางท่านอาจจะต้องมีภาวะในเรื่องของการที่จะต้องหมุนเงินหรือก็โยกย้ายเงินอะไรต่างๆด้วยนะครับแน่นอนครับการที่ ต้องรับภาระขนาดนั้นบางทีท่านก็อาจจะกังวลหรือคิดว่าตัวเองคิดผิดหรือเปล่านะที่มาทำสิ่งเหล่านี้มีความกังวลมีความอะไรเกิดขึ้นภาวะที่เห็นไพ่เก้าดาบขึ้นนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเรียกว่าทุกข์เยอะพอสมควร แต่อยากจะบอกให้สบายใจครับเพราะว่าในที่สุดท่านจะได้ค้นพบหนทางท่านจะได้พบความสำเร็จเพราะไพ่สามถ้วยได้ปรากฏขึ้นนะครับไพ่สามถ้วยปรากฏขึ้นก็แสดงว่าสิ่งที่ท่าน ตั้งใจทำมานั้นนะประสบความสำเร็จครับมีการได้ร่วมมือมีการได้เฉลิมฉลองมีการได้ เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปต่างๆนะฮะในทิศทางที่ดีขึ้นสามถ้วยนี่ดีแน่นอนครับดีแน่นอนและตัวท่านเองก็ยังได้มีโอกาสที่จะไปทำอะไรริเริ่มสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะยิ่งพอตัวเองทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็เริ่มมีความมั่นอกมั่นใจที่จะทำสิ่งต่างๆนะฮะมากไปยิ่งขึ้นแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะได้รับผลสำเร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่ใบตอนจบของเรื่องราวเหล่านี้ได้ไพ่หนึ่งถ้วยครับจริงอยู่ครับมันอาจจะยัง เป็นแค่ความพึงพอใจเป็นความสำเร็จในเบื้องต้นแต่มันก็คือ หมุดหมายที่ดีในการที่จะขยับเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับภาพรวมนะฮะก็แนวโน้มไปในทิศทางที่ดีครับผ่านเรื่องราวต่างๆที่แย่ๆจนสุดท้ายผ่านความกังวลมาได้และก็มาพบความสำเร็จในที่สุดครับ ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้เลือกเสี่ยงทายไพ่นะครับก็มีไพ่3กองนะครับท่านเลือก1กองนะครับตัวผมก็จะเป็นตัวแทนนะครับเปิดให้นะครับก็ เราก็มาตั้งจิต อธิษฐานนะครับผมแล้วก็เลือกไพ่ด้วยกันนะครับ ครับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือท่านได้ไพ่สามเหรียญครับในฐานะที่ท่านได้เป็นผู้ปฏิบัตินะเป็นผู้ผ่านการทดสอบนะครับนะท่านจะได้เลื่อนขั้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะการได้ไพ่สามเหรียญเนี่ยก็คือท่านได้ประสบความ สำเร็จนะครับมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะครับก็เรื่องงานเรื่องอะไรก็จะมีการปรับตำแหน่งมีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นไปนะฮะการได้ขั้นได้อะไรเลื่อนขึ้นไปก็น่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผม ส่วนท่านที่เลือกไพ่กองทางขวาสุดท่านได้ไพ่สามถ้วยนะครับก็ไพ่สามถ้วยก็แน่นอนครับมันก็ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จนะครับความร่วมมือนะแล้วก็สิ่งต่างๆที่ทำมาเนี่ยก็เรียกได้ว่า นอกจากจะ ทำให้เขาเรียกอะไรมีความสุขความสบายใจแล้วเนี่ยหลายๆฝ่ายที่ร่วมด้วยหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ล้วนแล้วแต่มีความยินดีกันนะครับส่วนท่านที่เลือกไพ่กองตรงกลางนะครับมี3คนเหมือนกันรู้สึกว่าในนี้จะมี3อยู่หลายอย่างนะสังเกตไหมฮะในไพ่ทั้ง3กองนี่มันจะมีอยู่3คนหมดเลยนะฮะไพ่ที่อยู่กองตรงกลางนี่ก็คือไพ่ชัดแมนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าท่านได้รับความ เหมือนคำพิพากษาความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่ไปในทางที่ดีนะฮะไปในทางที่ดีนะจุดที่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคำประกาศนะฮะปล่อยเปิดทางให้ท่านไปสู่หนทางที่ดีนะความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าเป็นบวกดังนั้นเนี่ยไพ่ทั้ง3ใบนะฮะมีเลข3เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็แปลกดีนะครับเลข3นี่ก็ดาวอังคารนั่นเองนะครับซึ่งเป็นดาวแทนคู่ครองของท่านปัตตานีของท่านนั่นเองนะครับค่อนข้างจะเป็นเรื่องบังเอิญนะ <laughs> ครับแต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีนะฮะล่วงหน้ากับความสำเร็จอะไรต่างๆที่ท่านจะได้รับนะครับ ครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ